สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูเบี้ยพริกครับ พริกอัมพวาครับซื้อมาจาก ตลาดเมื่อวานมาจากร้าน ขายต้นไม้ครับ ก็ซื้อพริกมาครับ พริกขี้หนูที่ซื้อมาก็ยังไม่ได้ปลูกครับเดี๋ยวมาดูพริกขี้หนูก่อนครับ นี่ครับพริกขี้หนู ยังไม่ได้ปลูกครับ พริกขี้หนูยังไม่ได้ปลูกครับ แต่ก็สั่งพริก อัมพวา นี่ครับซุปเปอร์ฮอตอัมพวาครับ นี่ครับซื้อมา หลาย กระบะอยู่ครับ ใบไม่ค่อยมีครับ ใบไม่ค่อยมีครับ แต่รากแข็งแรงครับ รากแบบนี้แข็งแรงมากครับ เพื่อนคิดว่ามันจะโตไหม นี่ ผมคิดว่า ต้นมันแก่แล้ว ต้นแก่มากครับถ้าไปปลูกลงดินปุ๊บเขาจะแตกยอดเต็มเลยครับ นี่ครับดึงง่ายปลูกง่ายครับ รากก็ไม่หลุดครับเพราะว่ารากเขาเยอะแล้วครับ รอแต่ ลงดิน แล้วก็เอาปุ๋ยใส่หน่อยหนึ่งเขาก็จะโตแล้วครับนี่เป็นอัมพวาครับเป็นลูกใหญ่พริกเม็ดใหญ่ ซื้อมาเยอะอยู่ครับก็จะไปปลูกตรง ผักกวางตุ้งดอกที่ผมฉีดยาทิ้งไปเมื่อวานครับ นี่ครับ กำลังแตกยอดแล้วครับ เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขากำลังจะหยอดปุ๋ย พอดีไปเอามาก่อนครับ เพราะว่า ช่วงนี้ ปลูกพริกช่วงนี้มันจะโตดีมากเลยครับแล้วก็ จะไปเก็บช่วงสงกรานต์ปีช่วงเมษาพฤษภาครับเผื่อราคาดีครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ เตรียมพื้นที่ไว้แล้วครับที่จะปลูกพริก มีอยู่สองไร่ ที่จะปลูกปีนี้ครับ เป็นพริกอัมพวาโกครับ ผมเคยปลูกอยู่พันธุ์นี้ มันทำให้ ไม่ค่อยเป็นโรคเท่าไหร่ครับผมปลูกปีที่แล้ว แล้วก็ ลูกเขาจะใหญ่แล้วก็ตรง ลูกไม่งอครับ พันธุ์นี้ที่ที่ผมเคยปลูกมาแล้วสองปีที่แล้ว ดกมากครับ ดกจริงๆครับพันธุ์นี้ ไม่เป็นโรคครับใบไม่หยิกไม่งอครับแต่พริกขี้หนู ปลูกแบบไหนก็ใบเหลืองครับ แต่จะทำให้ เหลืองน้อยที่สุด ปีนี้เพราะว่าพริกขี้หนูเขาเหลืองอยู่แล้วครับแต่ว่าเขาก็จะมีลูกให้เก็บอยู่เหมือนเดิมครับ ซื้อมาเมื่อวานสิบกระบะครับพันกว่าต้น ก็จะปลูกประมาณสองวันก็เสร็จครับเดี๋ยวจะปลูกเย็นนี้เลยครับเพราะว่าปล่อยไว้นานไม่ได้ครับเพราะว่ารากเขาไม่มีอะไรกินแล้วครับ เบ้าเล็กนิดเดียว แล้วใบก็ไม่มีครับถ้าลงดินปุ๊บรดน้ำเขาจะแตกยอดแค่อาทิตย์เดียวแตกยอดเลยครับ รดน้ำดีๆหน่อยหนึ่งครับเพราะว่า ฝนยังไม่ตกครับช่วงนี้ผมก็ต่อท่อไว้เรียบร้อยแล้วเตรียมพื้นที่ไว้ครับนี่ครับ พริก ซื้อมาสิบกระบะครับ ซื้อมาทีหลังก็ต้องปลูกปลูกก่อนเขาเลยครับ เพราะว่าใบไม่มี แต่พริกขี้หนูต้นยังอ่อนอยู่ครับ เดี๋ยวปลูกทีหลังครับ ปลูกพริก ไอ อัมพวาโกก่อน แล้วค่อยไปปลูกพริกขี้หนูสวนครับ คลิปนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้พามาดูพริก ซื้อมาเมื่อวาน สิบกระบะ กระบะละร้อยห้าสิบบาท ซื้อมาครับ ก็จะปลูกเย็นนี้เลยครับ ปลูกรดน้ำเลยครับ เพราะว่าเขาไม่มีอาหารให้กินแล้วครับ อยู่ในกระบะ คลิปนี้คงจะแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ